ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่เค็มกันนะคะ ว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ ขวดโหลที่จะต้องใส่นะคะ แล้วก็เกลือ แล้วไข่เค็ม ตอนนี้ก็คือไข่เค็มสิบฟอง เกลือที่ใช้นี่คือสองร้อยสี่สิบกรัมนะคะ หรือไม่ก็แปดออน แล้วก็เราก็จะไปเตรียมน้ำเพื่อจะต้มน้ำเกลือ น้ำเกลือ ต้มน้ำนี่ใช้หนึ่งลิตรนะคะ ต่อไปนะคะ ให้มันเดือด เสร็จแล้วก็พักให้เย็นแล้วค่อยมาใส่ โหล เราก็มาเตรียมไข่ที่จะลงโหลกันนะคะ นี่ที่ เราก็มาชุบเหล้านิดนึง ขวดโหลเนี่ยจะ แคบนิดนึง มือจะลงยาก นะคะ ก็ ใช้ตัวช่วย จับไป พอดีแล้วก็ลงขวดโหล ไม่งั้นก็หา ขวดโหลที่ใส่ กว้างๆหน่อยเนาะ วันนี้ที่ใช้เหล้าแดงเพราะว่าไม่มีเหล้าขาวนะคะ เหล้าแดงนี่ก็สามสิบห้าดีกรี ก็ชุบไข่ลงไป แต่ละใบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะใส่ลงไปในตอนที่ใส่น้ำเกลือแล้ว สัก สองถึงสาม ช้อนชาเนาะ เราใส่น้ำเกลือที่พักจนเย็นแล้วลงไปในไข่นะคะ แล้วก็ใส่เหล้าลงไป นี่ก็กะโดยประมาณ เดี๋ยวเราก็เห็นไข่มันลอยอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอา ถุงใส่น้ำไปทับข้างบนไข่อีกทีหนึ่ง เอา เอาถุงใส่น้ำนะคะ แล้วก็ ทับไข่ ก็จะจมลงไป เรียบร้อยปิดฝา ก็รอเจ็ดวัน รอเจ็ดวันนะคะ ก็มาต้ม อ่ะโทษที เอามาทอดไข่ดาว หนึ่งเดือนก็เอามาต้มเป็นไข่เค็มนะคะ อ่ะค่ะ ตอกเลยค่ะ โอ้โห สวยงามมาก ตอนนี้เรามาทอดไข่ดาวกันได้เลยนะคะ นี่ได้เจ็ดวันพอดีเลย ก็
สวยมากเลยไข่ดาวไข่แดง